เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมีสินค้าจากแบรนด์ Discovery มาจัดโปรโมชั่นให้นะครับจะเป็นในส่วนของรุ่นนะครับ SF นะครับผม 6-24 คูณ 50 SF FFP นะครับ ตัวนี้เป็นเส้นเล็งขยายตามซูมนะครับเหมาะสำหรับสายเป้าสายล่านะครับตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ body กันนะครับ นี่นะฮะ body ก็จะเป็นแบบถึกๆทนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับเหมาะกับสายลุยนะครับ นี่นะฮะ ถึกทนนะครับตัวนี้นะครับ กันกระแทกได้นะครับ กันน้ำได้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับสีนะครับก็จะเป็นสีดำด้านนะครับเพื่อนๆนะครับ ตามภาพเลยนะครับ ข้างหน้านะครับก็จะมีราง Picatinny นะครับเอาไว้ใส่ไฟฉายได้นะครับ ใส่เลเซอร์ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ผมเป็นราง 20 มิลนะครับ หน้าเลนจะอยู่ที่ 50 มิลนะครับสำหรับหน้าเลนนะครับนี่นะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถใส่ท่อบังแสงได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อบังแสงแบบรังผึ้งนะครับ แถมให้ในกล่องนะครับ นี่นะครับสามารถใส่ได้นะครับ ถอดได้นะครับ เวลาใส่ก็หมุนเข้าไปแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ง่ายๆนะครับ นี่นะฮะ ก็หมุนเข้าไปให้สุดเกลียวเลยนะครับผม นี่นะครับ ท่อก็จะเป็นท่อ 30 มิลนะครับ ท่อใหญ่นะครับ มองง่ายสบายตานะครับ เป็นท่อมาตรฐานเลยนะครับ นี่นะฮะอัดแก๊สไนโตรเจนไล่อากาศเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ มี QC จากโรงงานนะครับผม แล้วก็ก่อนส่งทางร้านจะ QC ให้อีกรอบหนึ่งนะครับ การปรับหลานะครับก็จะอยู่ที่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับ หมุนปรับหลาได้แบบนี้นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ที่ 10 หลานะครับ นี่นะฮะ 10 หลาจนไปถึง500 หลานะครับ แล้วก็ข้ามไป infinity เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ มองได้ไกลมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ปรับบนล่างซ้ายขวาจะเป็นแบบปรับนอก set zero ได้นะครับ นี่นะครับแน่นมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เหมือนกันนะครับ ทั้งบนล่างแล้วก็ซ้ายขวาเลย นะครับ นี่ครับ ปรับ set zero ได้นะครับ ตัวนี้ระยะการซูมนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ 6 เท่าของสายตานะครับ ถึง 24 เท่านะครับ นี่นะฮะ ก็การมองเห็นนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ 10 เมตรนะครับ ถึงประมาณ 200 เมตรเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ มองได้ไกลนะครับ มองได้ค่อนข้างไกลมากๆนะครับ ก็จะมีกริบนะครับ ปรับซูมให้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้สามารถถอดออกได้นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ เวลาใส่นะครับ ก็จะปรับซูมง่ายนะครับ ไม่ฝืดนะครับเพื่อนๆนะครับ ปรับเส้นเล็งให้คมชัดได้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับตัวปรับเส้นเล็งนะครับ ให้คมชัดนะครับเพื่อนๆนะครับ นะโอเคนะครับ เบื้องต้นของตัวกล้องก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของเส้นเล็งกันนะครับ ตัวนี้เป็นเส้นเล็ง FFP นะครับ ขยายตามซูมนะครับ นี่นะฮะเส้นเล็งก็ลักษณะดังภาพเลยนะครับ นี่นะครับก็จะขยายขึ้นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ พอจะเห็นกันไหมครับ มีจุดดอทตรงกลางนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ ลักษณะดังภาพเลยนะครับ เส้นเล็งนะครับ สวยนะครับตัวนี้ เส้นเล็งสวยนะครับ นี่นะครับ คมนะครับเส้นเล็งนะครับเผื่อกระสุนตกได้นะครับ นี่นะฮะเผื่อระยะได้นะครับ ระยะยิงนะครับ โอเคนะครับ เบื้องต้นนะครับ สำหรับกล้องรุ่นนี้นะครับ ผมก็ของแถมนะครับ ก็จะมีผ้าเช็ดเลนแถมให้1ผืนนะครับ ตัวนี้จะเป็นข้อมูลของกล้องเนาะเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่า ความยาวเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ สำหรับกล้องรุ่นนี้นะครับ น้ำหนักก็จะอยู่ที่ 960 กรัมนะครับ แล้วก็ ความยาวนะครับ ก็จะอยู่ที่ 377 มิลนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นข้อมูลของกล้องนะครับ แถมระดับน้ำนะครับให้ 1 ตัวนะครับ ระดับน้ำตั้งกล้องนะครับ แล้วก็ขา Discovery แท้นะครับ ของแบรนด์ Discovery เลยนะครับ นี่นะครับ แข็งแรงมากนะครับสำหรับขาตัวนี้นะครับผม สินค้าครบพร้อมใช้นะครับ พร้อมคู่มือเอกสารการใช้งานนะครับ สำหรับ โปรโมชั่นวันนี้นะครับ เอาไปเพียงครับ 4,200 บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับ ย้ำนะครับของแถมครบตามรีวิวนะครับ เอาไปเพียง 4,200 บาท รวมจัดส่งฟรีแบบโอนนะครับ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาทนะครับเพื่อนๆนะครับ สินค้านะครับเป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานใดๆนะครับ หากท่านไหนนะครับสนใจนะครับ สั่งซื้อสินค้านะครับ ติดต่อมาที่ Line ID นะครับ @jukppp นะครับผม ID Line @jukppp นะครับผม ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ ลองทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับสำหรับวันนี้วิดีโอนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ